ถ้าแน่ใจนะก็ไปแจ้งตำรวจเอา ดีเหมือนกัน
สวัสดีตอนเย็นวันที่ 17
ความจริงบางอย่างมันจะได้โผล่ออกมาให้เห็น กลัวจะไม่ทันพ้นคืนวันพรุ่งนี้นะสิ หมาบางตัวจะต้องหาจุดตูดวิ่งจ้านออกมาจากฉันเลย
ธันวาคม 2567 นะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 6:35 แม่ทานข้าวอิ่มแล้วนะคะ แม่ทานข้าวแล้วแม่ก็ไปนั่งพักผ่อนอยู่
ดีแล้วล่ะที่พี่ข่มใจไว้ได้
นะคะ
ขืนพี่ไปมีเรื่องตบตีกับเขาอีกนะ พี่นั่นแหละจะเป็นฝ่ายเสีย
มันจงใจจะกวนน้ำให้ขุ่น มันต้องการอะไรกันแน่
โอ้ยพี่ก็สันดานคนมันเป็นอย่างนั้น
โน่นนั่งอยู่ตรงนู้น <laughs> เห็นข้างหลังแม่ไหม <laughs>
ในเมื่อพี่เลือกจะอยู่ที่นี่ ก็ต้องทนทนหน่อยละ ถ้าเฮียชัยกลับมา อะไรๆก็คงจะดีขึ้นนะพี่
ไปดูแม่ แม่อยู่นี่นะคะ แม่ทานข้าวอิ่มแล้ว <laughs> แม่กำลังหากุญแจให้พี่สาวไปเปิดเอาแบตที่รถ <laughs> แบตเตอรี่ที่รถของแม
ฉันเป่าจนเย็นแล้วนะมา
่ <laughs> แม่ทานข้าวอิ่มแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรากินข้าวต่อนะ
ฉันไปตักข้าวให้ใหม่แล้วกันนะ
เราไปกินข้าวต่อแม่
ฉันหลังยาววันวัน เอาแต่กินกับนอน
กับข้าววันนี้มี
สักอย่าง
<laughs> เหมือนเดิมแต่เพิ่มอะไรรู้ไหม <laughs> เหมือนเดิมแต่เพิ่มแกงตูน <laughs> พี่สาวคนโตเอาแกงตูนมาให้นะคะ ทานข้าวกันนะคะ จะได้ยินเสียงทีวีนะคะ เพราะว่า จะได้ยินเสียงทีวีนะคะ เพราะว่า ดูละครแม่ดูละครนะคะ
ตกใจตื่นพอได้ยินเสียงป้าแก่ร้องเอะอะ
กับข้าวมีแกงส้ม
ก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละจ้ะ
<laughs>
น้า น้าเป็นอะไร
มีแกงส้มนะคะ ของเมื่อเช้ายังไม่หมด แล้วก็มีแกงขนุน อุ๊ย มองไม่เห็น
เฮีย
มีแกงขนุนแกงส้ม
มาเดี๋ยว กินน้ำก่อนจ้ะ
แล้วเมื่อกี้พี่สาวคนโตเอาแกงตูนมาให้นะคะ อุ๊ย ปกติ
เฮียเหนื่อยไหมจ๊ะ เฮียเป็นอะไรอ่ะ เจ็บไหมจ๊ะ
เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว โอ้ยขาตั้งกล้อง
วิชา ค้าขายแกก็เรียนจากเตี่ยจากน้าไปหมดแล้วนี่
อุ้ย ขาตั้งกล้องเบี้ยว
ทำทุนที่มีให้มันงอกเงย มาจะคอยฟังข่าวแกนะ
ขาตั้งกล้องไม่มีนะใส่แต่ตะกร้า
แกหมดตัว
แกงส้ม
แล้วหลง
แก
ไม่ต้องคิดกลับ
งขนุน แล้วก็พี่สาวเอาแกงตูนมาให้นะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียว เหนียว กินข้าวเย็นกันนะคะ สวัสดีค่ะ แกงตูนใส่ปลา ไม่เผ็ดเท่าไหร่ แม่ไม่ค่อยเผ็ด
หืม
ไม่เผ็ดไม่ค่อยเผ็ด แกงตูนไม่เผ็ด แกงตูนไม่เผ็ด ไม่เผ็ด อ่ะ
ไหน เนี่ย
ไม่เผ็ด แม่ชิมแกงตูน อ่ะ เป็นไงไม่เผ็ดนะ
ไม่เผ็ดแต่เปรี้ยว
เหรอ อ๋อแม่บอกไม่เผ็ดแต่เปรี้ยวนิดหน่อย แม่ไม่กินเปรี้ยวนะคะ แม่ไม่กินเปรี้ยว มันออกเปรี้ยวนิดหน่อยแม่เขาก็เลยไม่กิน กินต่อเรากินต่อ กล้องโปกระเด่ง สวัสดีค่ะทานข้าวเย็นกันนะคะ <laughs> มีแกงตูนพี่สาวคนโตเอามาให้ ก็มีแกงขนุน แกงขนุน <laughs> แล้วก็แกงส้ม แกงส้มอะไรนะ แกงส้มดอกแค
อำนาจมนต์ดำมันพยายามจะขวางเรา คุณไม่ต้องกลัวหรอกนะ
<laughs> นี่ ปลาซะก่อน
วันนี้เราจะได้ลองวิชากับทักขิณาจารย์ก่อน
แกง ตูนใส่ปลา
ขาวหรือดำใครจะชนะ
นี่ ชิ้นเบ้อเร่อเลย
เราจะได้รู้กัน
ปลา
พาผมไปที่บ้านคุณก่อน ผมจะขอไปดูอะไรหน่อย
อืม อืม สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะป้ารักทานข้าวค่ะ <laughs> เออให้หัวใจมาด้วย น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ
มีอะไรเหรอคะอาจารย์
<laughs> ทานข้าวยังคะ
ปกติสวดมนต์ไหว้พระบ้างหรือเปล่า
เอ้า
มีอะไรเหรอคะ
<laughs> ใจย่ามา โอ้ยป้ารักให้หัวใจมาอีกแล้วขอบคุณค่ะ
หมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศล และแผ่เมตตาไปให้เขาบ้าง เขาจะได้คลายพยาบาท
เขาคือใครคะ
เจ้าของบ้านเดิม
แม่ทานข้าวแล้วค่ะ
บ้านหลังนี้ได้มาไม่ถูกต้องนะ
<laughs>
อ๋อเรียกเราคุณชายตั้งนานแล้ว